เอาแล้วยัง
เอาละค่ะ
เอาแล้วเหรอคะ เอายังคะ
เอาละค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดี พบกันเช่นเคยนะครับ มามาถึงหน่อย อย่างนี้หน่อย บังบังแดดให้พ่อหน่อย <laughs> โอเค ได้แล้ว มา พบกันแล้วนะครับผม วันนี้มารีวิวกับเฮลิคอปเตอร์ เป็นไซส์ ห้าร้อย นะครับผม นะครับ เอฟ บี แอล ไซส์ ห้าร้อย ลำนี้ครับ สวยงามนะครับผม ประกอบให้ลูกค้านะครับ มาดูใกล้ๆแล้วมา มาดูที่ตัวฮอแล้ว นะครับ ฮอลำนี้ก็จะเป็นรุ่นอ่าโครงนะครับ เป็นของยี่ห้อ Gartt นะครับ Gartt Talon Ally นะครับ ก็คือตัวนี้เขาจะก๊อปอะไลมานั่นเองนะครับผมนะ ก็ใช้อะไหล่ร่วมกับ Talon Ally ได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปลง body scale ได้นะครับ กับลำนี้นะครับ ก็ <coughs> เป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ผม วางอุปกรณ์เลือกเองทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น servo servo นะครับ แล้วก็มอเตอร์ แล้วก็ gyro นะครับผม gyro นะครับ แล้วก็ อี เอส ซี นะครับผมนะ ให้แบบอิ่มๆไปเลยนะครับผม แปดสิบ แอมป์นะครับ H อ่าแปดสิบ แอมป์ อ่า Hobby Wing วี สี่ แปดสิบ แอมป์นะครับผมไม่ใช่ เอช วี นะครับ แปดสิบ แอมป์ นะครับ ตัวนี้ก็ให้แบบเต็มๆไปเลย ก็คือ อ่า hop เดินทาง สาม ดี รวมไปถึง Body Scale นะครับ สามารถนำไปใส่ได้เลยนะครับผมนะครับลำนี้ นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไหล่พวกเนี้ยราคามันถูกนะครับ นะไม่ว่าจะเป็น rotor head เฟือง main gear ต่างๆเนี่ยราคาถูกนะครับผม ถูกกว่าหลายๆค่ายนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ก็เป็นฮอหางเพลานะครับนี่หาง ครับจะเห็นเพลานะครับผมเป็นเฟืองนะครับเขาเรียกว่าหางเพลานะครับ ชุดกิ๊บหางก็ให้เป็นอลูมิเนียมมาแล้วนะครับ bush slide ก็เป็นอลูมิเนียมมาแล้วครับ นะ ถือว่าโอเคนะครับผมกับลำนี้นะครับ ก็ ผมเซตให้ก็คือสเปคแบบ hop เดินทางนะครับ ก็คือบินนิ่มๆนะครับผมมือใหม่ฝึกบินนะครับ ผมก็จะเซตให้แบบนิ่มนวลมากๆเลยนะครับ คือแบบ hop ร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะก็คือ hop ได้แน่นอนนะครับ บิน hop ง่ายเล่นง่ายนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตบินให้ชมนะครับ canopy อันนี้ก็ ซื้อแยกมานะครับผมนะสวยเลยนะครับผมเป็นของ Mark Pro นะครับ คือพอเราใส่แล้วเราบินเนี่ยแบบมันเป็นอะไรที่แบบเด่นมากๆเลยครับคือเราเห็นได้ชัดเจนนะครับ นะครับผมโอเคนะครับ อันนี้ก็วิทยุของพี่ลูกค้าเองนะครับ วิทยุนะครับก็มีสวิตช์ตัวเดียวนะครับโฮ <laughs> Throttle Hold นะครับผมตัวนี้ครับ Throttle Hold นะครับแล้วก็สวิตช์ตัว A ก็คือ พอกดลงปั๊บเนี่ย aileron elevator rudder จะไวนะครับ เอาคืนก็คือช้าเอาขึ้นก็คือช้านะครับ สับลงก็คือ aileron elevator rudder จะไวนะครับคันเร่งเท่าเดิมรอบเท่าเดิมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับเผื่อเล่นเก่งแล้วอยากจะแบบบินซิ่งซิ่งอะไรเงี้ยก็สับมาที่ สวิตช์ A ตัวล่างนะครับ โอเคนะพอเราเราเปิดวิทยุมา แล้วเราก็โฮคันเร่งตรงนี้ครับ โฮนะครับผม แล้วก็ลำดับต่อมาก็มองวิทยุกัน <laughs> มืดตื้อๆเลย ลำดับต่อมาเราเราวางฮอไว้นิ่งๆนะครับแล้วก็เสียบปลั๊กแบตเตอรี่นะครับดูตรงนี้นะครับให้ตรงนี้ขยับ ดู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 ดีๆนะครับอย่าจับฮอนะครับตอนนี้ นี่ขยับแล้ว ทีเนี้ย ก็เราก็สามารถที่จะบินได้ก็คือเราเสียบแบตที่ฮอเนี่ยไอ้ตรงนี้ต้องขยับนะครับ วางนิ่งๆจนกว่าถ้วย swash plate หรือชุด rotor head เนี่ยขยับ พอขยับปุ๊บเนี่ยเราจับฮอยกได้ นะครับยกจะเอาไปวางในตำแหน่งที่เราพร้อมจะบินก็ได้ครับ ยกไปวางอ่ะ เดี๋ยวใส่หน้ากากแล้วก็บินนะครับผม อันนี้ก็จะเรียก canopy นะครับผมแต่ผมชอบเรียกหน้ากากนะครับ มันบ้านๆเข้าใจง่ายดี อืม นะครับผม ไม่ได้เซต สาม ดี ให้นะครับก็เป็น hop เดินทางนะครับ เท่านั้นนะครับเพราะว่าถ้าเซต สาม ดี สไตล์สไตล์อาการมันจะไวนะครับเดี๋ยวมือใหม่จะเล่นไม่ได้นะครับเอาไว้อยากเล่นเอาไว้แบบบินเก่งๆเซียนๆแล้วแบบอยากจะเล่น สาม ดี ก็ค่อยเอากลับมาเซตใหม่นะครับผมนะเซตให้มันไวอ่ะทดสอบบินกันลุกขึ้น ก็ <coughs> ปกติแล้วเราเล่นฮอนะครับเฮลิคอปเตอร์หางจะต้องชี้ไปที่ตัวเรานะครับตอนนี้ หางฮอเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่ง ขวางขวางเรานะครับก็คือเอาด้านข้างนะเขาเรียกว่าเอาด้านข้างมาหาเรานะครับอันนี้ก็ ต้อง hop เป็นระดับหนึ่งแล้วนะครับถึงจะเอาขึ้นได้นะครับแต่ถ้ามือใหม่ๆเลยก็คือเอาหางชี้มาที่ตัวเรานะครับมันจะควบคุมง่ายกว่านะครับผม เห็นไหมครับเร่งไม่ไปเห็นไหม เอาโฮลงนะครับ แล้วเราก็เร่งอย่าอย่าเพิ่งไปเร่งเยอะนะครับมันเป็นระบบ อ่า soft start นะครับมันมันเป็นระบบ soft start ดังนั้นก็คือเราเราเร่งขึ้นไป พอมันหมุนแล้วเราไม่ต้องกดอะไรครับ อย่าเพิ่งกดอะไรครับ อย่าอย่าเพิ่งเร่งต่อครับเนี่ยเห็นไหมมันหมุนสุดเสียงแล้วเราก็เติมครับ มันเป็นระบบ soft start นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ บางคนไม่เข้าใจเลยก็คือ หมายถึงว่า พอพอจะให้บินปุ๊บก็เร่งเลย เร่งปุ๊บแล้วแบบรอบมันยังไม่ทันเต็มที่แล้วแล้วรีบรีบไปยกมันอะยกหมายถึงว่าต้องการให้ฮอขึ้นอะคือรอบมันยังไม่ได้เงี้ยบางทีแล้วเราไปรีบยกเกินฮอมันจะล้มนะครับ เนี่ยผมคอยดูผมจะเร่งแรงๆเร่งเยอะๆให้ดูนะครับ รอบมันก็จะหมุนตุยๆ เห็นไหมครับ มันเป็นระบบ soft start นะครับ ขอให้เข้าใจนะครับ อ่านะครับ ผมจะบินให้ดูแล้วนะครับ สุดเสียงแล้วเราก็เร่งขึ้นอีกครับ เร่งเรื่อยๆจนกว่ามันจะลอยครับ ไม่มีล็อกตำแหน่งไม่มีล็อกความสูงนะครับ อ่าเดี๋ยวผมมาทางนี้ครับ ถ่ายรูปไปด้วยลูก ลมหิ้ว <laughs> ลมแรงลมแรง อ่ะ ประมาณนั้นนะครับผม สไตล์ผมเซตให้ก็จะออกแนวสเกลครับ hop เดินทางนิ่มๆครับผม อันนี้มันแปลงผักเขาล้อมรั้วไม่ดีกว่า <laughs> เออ เราบินเข้าไปในแปลงผักเฉยเลย เอา เราไม่เดินเข้าไปก็โอเคอยู่ ลืมดู
แปลงผักเขา
เออ แปลงผักเขาเดี๋ยวเราย้ายย้ายมุมดีกว่า พ่อไม่รู้ว่าเป็นแปลงผักเขา
โอ้ค่ะ
เออ เดินข้ามมา เดินข้ามมา เดินข้ามมาลูก เดินข้ามมา หาง หางนิ่งไม่ ไม่สะบัดนะครับ พอเราเร่งแรงๆดูครับ เห็นไหมครับ มันไม่ใช่รอบ idle นะครับ นี่ พอเราเราเร่งกันก็ประมาณนี้ครับ กระชาก ก็ประมาณนี้เอานะครับ สีนี่แบบชัดแจ๋วเลยอ่ะ
ชัดเจ๋วชัดเจน
อ่า ชัดไหมลูก
ชัดมากเลยค่ะ
เออ สีส้มใช่ไหม ส้มเหลือง
ส้ม ส้มเหลืองเรืองแสง
เออส้มเหลืองเขียวนะ ส้มเหลืองเขียวใช่ไหม ชัดมากครับผม ถ่ายรูปยังลูก เออถ่ายรูปให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
เออ
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
ประมาณเนี้ยครับผม มันก็บินซิ่งได้นะครับผม
จริงมันรถ
อ่ามันบินซิ่งได้นะครับแต่ผมไม่ซิ่งแค่นั้นเองครับ เขาเรียกว่าอะไร
ไม่รู้
เขาเรียกว่า พื้นที่มันแคบ เดี๋ยวเบรกไม่อยู่
นี่
อ่าผมปรับไวนิดนึง เอาสวิตช์ตัว A ลงมานะครับ ทีนี้มันก็จะตตามมือนิดนึงครับก็จะไวตามมือนิดนึง เออ เออ อ่าโอเค ก็นิ่งดีนะครับ พอมันเจอลมมันก็โดนลมช้อนนะครับ ลมมันช้อนครับ โอเคนะครับผม ตัดคันเร่งเนี่ยครับโอ้ throttle hold นะครับ นาทีบินก็ได้ ห้าหกนาทีได้แน่ๆครับผม นะเมื่อสักครู่นี้บินไปกี่นาทีก็ไม่ได้จับเวลาเลย โอ้โหไม่ร้อนเลย <laughs> ไม่ร้อนเลยอะ แบตเตอรี่ ไม่มีอุณหภูมิเลย
ยัง
มอเตอร์นิดๆ อี เอส ซี หรือ speed โอ้โหไม่ร้อนเลย โอ้โหแบบ เล่นลืมเลยนะครับผมลำนี้นะ ลืมคนทำให้เลยนะ <laughs> สุดยอดมากครับผม ดึงปลั๊กแบตเตอรี่ที่เฮลิคอปเตอร์ออกนะครับแล้วก็ ปิดวิทยุ นะครับปิดสวิตช์เนี่ยครับผม สวยมากเลย ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้กัน เสร็จแล้วนะครับสำหรับเฮลิคอปเตอร์นะครับผมไซส์ห้าร้อย เอฟ บี แอล ลำนี้นะครับผม บินดีมาก ผมยังชอบเลยมันบินดีนะ ก็ฝากช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมนะ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากจะประกอบแบบนี้ ก็ยินดีจัดให้นะครับผมทำให้นะ ก็บินดีแล้วก็เล่นง่ายดีนะครับแล้วก็ ที่สำคัญรองรับ body scale นะครับ แล้วก็อะไหล่ไม่แพงด้วยนะครับลำนี้นะครับผมนะฮะ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ สมบูรณ์ เพ็งศรี Rc ปากช่องนะครับผม Facebook นะครับ ไลน์ก็ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง สอง ศูนย์ แปด หนึ่ง นะครับผมนะฮะ ลำนี้ที่ลูกค้ามีวิทยุอยู่แล้วนะครับผมมีวิทยุอยู่แล้วแล้วก็ เบิก อันเนี้ยหนึ่งลำใหม่ๆแล้วก็แบตหนึ่งก้อนนะครับลำนี้อยู่ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นห้าพัน นะครับผม สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับไม่รวมไม่รวมที่ชาร์จ ไม่รวมวิทยุไม่รวม receive นะครับ ได้แบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ได้หน้ากากด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย